สวัสดีครับมื้อนี้เซียนปลาขาวจะมาเบิ่งเป็น พ่อค้างัวพ่อค้าควายครับ นี่ครับ ผู้ควบคุมสัตวแพทย์
เบอร์หกครับพี่น้องครับ เปล่าเปล่าไปรับตังค์นะครับ
นี่ครับผมกำลังเล่าเรื่องราคากันนะครับ
อายุเท่าไหร่เนี่ย
ว่าปีกว่า เริ่มสองปี
ปีกว่าราคาเท่าไหร่กันนะปีกว่านะ
เพราะว่ามันนั่นแถวแถวแถวยังมาท่านไหน
ห้าหมื่นห้าครับ ห้าหมื่นห้าไหม นี่ครับพ่อค้างัวพ่อค้าควายครับ มันกำลังเล่าเรื่องราคากัน
สองปีขึ้น
อืม
นี่ก็มีแปดหมื่น
โอ้นี่สิครับราคาแปดหมื่นนะครับอยู่ที่ อำเภอศรีธาตุ อุดรครับเนี่ยเป็นตลาดนัดโคกระบือครับ
ครับผู้ไหนที่เอาหลังนี่ก็ได้
ครับเบิ้งครับเบิ้งพ่อค้างัวพ่อค้าควายเป็นต่อราคากันครับ นี่ครับ นี่พ่อค้างัวพ่อค้าควายเป็นหลายครับเนี่ย นี่ครับ อันซื้อแล้วเพิ่นก็ต้องได้ใบเคลื่อนย้ายครับเพิ่นค่อยที่ ออกจากนี้ได้เพราะว่าต้องผ่านกรมปศุสัตว์เพิ่นครับ
ยังมาทายเลยช่วงนี้ยังมาทาย
ได้ครับ นี่เจ้
พูดพูด
นี่ครับพ่อค้างัวพ่อค้าควาย
พูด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 
ตัวนี้เจ้ โอ้อันนี้อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยตัวนี้ นี่นะงามดีไหมตัวนี้ไหมงาม
สองเอา หามาเอาไทยเพชรเอา
ครับครับ
เออแสนสองหมื่นห้าพัน
เนี่ย ตัวเนี่ยนี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังคุยกับเรา
โอ้คู่นึงครับโอ้นี่คู่นี่มั้ครับ ครับเรื่องนี้ครับแสนกว่าครับเนี่ย โอ้แพง ถือว่าแพงใส่ได้เลยครับเนี่ย นี่ครับงามโอ้มีตัวงามครับ พ่อค้า เพิ่นก็มาซื้อกันครับ อืม นี่ครับผมที่เบิ้งให้เบิ้งว่าเพิ่นตลาดนัดเพิ่นเฮ็ดจังไดแน่ครับพ่อค้า หัวพ่อค้าควายครับตลาดนัด เพิ่นกำลังเว้าเรื่องราคากัน โอ้รถครับ นี่คือตลาดนัด กระบือครับเนี่ย
ที่ว่า
ครับ คนกำลังต่อราคากันเว้ากัน
อย่าไทยมาทั้งพี่แม่นล่ะโอ้ยทั้งพี่ที่มันไล่กินเราอยู่
นี่ครับ นี่ครับเพิ่น เราผมจะพาไปเบิ่ง ตลาดกระบือแล้วก็ตลาดโคครับโคกระบือ อยู่แถวพุ่นครับตลาดงัวที่อยู่พุ่นตลาดควายที่อยู่ ทั้งนี้ครับนะครับ นี่ครับพ่อค้าเพิ่น กำลังขนเข้ามาก็มีครับ หัวงามครับ นี่ครับมีควายดอน ครับเปิดรถหลายครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งกันตลาด โคครับบัดนี้ ว่าหันตลาดกระบือวันนี้ตลาด โคก็อยู่ใกล้ๆกันครับ เพิ่นเปิด ทุกวันพฤหัสครับ นี่ครับเพิ่นเอารถมาใส่งัว นี่ครับตลาดโค เท่าไหร่ครับเนี่ยคู่นี่เท่าไหร่ครับ
แปดสิบห้า
โอ้แปดหมื่นห้าโอ้ มาจากทางไหนเนาะครับเนี่ย
ไม่ต้อง ขอนแก่นนี่แหละจ้ะ
อยู่ขอนแก่นนั่นบ่โอ้อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ ครับเป็นกำลัง
แล้วว่าเขาได้กำไรหลายเขาจะสิไปครับ
โอ้ใหญ่ครับ
อ่านดูขามันสูงมาก
ไปครับ นี่เรากำลังต่อราคากันกำลังที่จ่ายเงินกันเพราะว่าเพิ่น มีแต่พ่อค้างัวพ่อค้าควายกับเพิ่นมาเนี่ยครับ นี่มันต่อราคากันได้แล้วมันจ่ายเงินกัน พอคนซื้อแล้วผมก็ต้องไปเอาใบเคลื่อนย้ายครับเพราะว่าบ่ทันหลังผิด คือมันสิผ่านจากแดนจาก ศรีธาตุไปจังหวัดอื่นนี่ก็ต้องได้ได้ใบเคลื่อนย้ายครับ โอ้ใหญ่แท้วะ
ให้ลูกแก้บาทที่พ่อมักแม่ไหน อะไร
อืมตัวนี้งามท่านนี่ไหม งามตัวนี้งามท่านนี่ไหม
เออ เออสิ
อืมสวยเลย
สามสิบสาม
สามหมื่นสามมันบ่โอ้
ต่อได้ ตัวเมียสี่หมื่นกว่า โหลดธรรมชาติ
เรื่องราคางัวครับ ไม่แต่เรา อันนั้น ไปนั่นนี่ครับเป็นซื้อแล้วเป็นเก่าขึ้นรถครับ นี่ครับเป็นซื้อแล้วเป็นเก่าขึ้นรถ โอ้ได้แล้วเพิ่นเก่าขึ้นรถ อันนี้ซื้อแล้วอันว่าครับนะเออเท่าไหร่ครับนะ
สามสิบแปดครับ
สามสิบแปดซื้อไปเลี้ยงมันว่าครับนะ
ซื้อไปเลี้ยงครับ
โอ้ ครับนี่ครับเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นเอาไปเลี้ยงครับนะ งามเรื่องเนาะ
งาม
งามงามงามบ่แพงด้วยล่ะ
งามก็ตามผมก็มาเพื่อน
โอ้มาจะใส่ครับน่ะ
กระนวลครับ
โอ้อำเภอกระนวนขอนแก่นบ้านผมครับ จังหวัดผม ครับ เพิ่นซื้อแล้วเพิ่นเก่าขึ้นรถเลยครับ นี่ครับของ งัว ครับการซื้อขายงัวอยู่ตลาดนัด กำลังเอาลงรถตรงนี้ ซื้อแล้วเพิ่นเก่าขึ้นรถเลยครับตอนเพิ่นซื้อแล้ว เบิ่งกับเบิ่งตลาดนัด เอ๊ะงัวซุมมันแพงแพงสุดๆนี่อยู่ไสครับ ซุมที่ตัวมันแพงๆไหม มีอยู่ติมีอยู่บ่ ครับเบิ่งเอาครับพี่น้อง พ่อค้าพ่อค้านั่นพ่อค้าเพิ่นมา ซื้องัว ไปเลี้ยงก็มีครับ เพิ่นเอาไปเลี้ยงเพิ่นเอา ครับเพิ่นกำลังต่อราคากันอยู่ สามสิบหก นั่นครับ โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยงัวงามครับบัดนี้ เห็นแล้วเห็นงัวงามแล้วบัดนี้ อืม นี่ครับคือการซื้อขายอยู่ในตลาดนัดครับ นี่คนที่เฮ็ดเป็นหลักเป็นหลักไว้ เพิ่นซื้อขายกันแล้วเพิ่นก็จ่ายเงินกัน เดี๋ยวจะไปเบิ่งเพิ่นมาขายอัน ของพวกงัวพวกควาย มีหยังแหน่ โอ้ นี่ครับของใช้สำหรับงัวสำหรับควาย
ขาล้มเลยครับ ตัวใหญ่เขาขอเก้าสิบครับตัวเล็กขอสี่สิบผมเอง
นี่ครับหมากกระดิ่ง
ผมจะ ฮะ
เพิ่นกำลังเลือกซื้อหมากกระดิ่งกัน
ตัวตัวใหญ่ขอ
มีขาย
เก้าสิบ
ทุกอย่างอะครับที่เกี่ยวแก่กับงัว นะครับไม่แต่งัวงามๆเท่านั้นเลยนะ
ทำอะไรครับ
ครับ นี่ครับเอาขึ้นรถแล้วก็มีเพราะว่าเพิ่นซื้อขายกันได้แล้ว เพิ่นก็เอาขึ้นรถ ครับเบิ่งรถโอ้ใหญ่ครับตลาดนี่ใหญ่ ตลาดไง เพราะว่าเพิ่น เปิดทุกวันพฤหัส ครับเพิ่นได้แล้วเพิ่นก็กลับบ้าน นี่ใบซื้อขาย ใบซื้อขายกันเพื่อว่าจะ เคลื่อนย้าย ซื้อขายได้กันแล้วเพิ่นก็จ่ายเงินกันแล้วเพิ่นก็ เอาขึ้นรถ
ว่าข้าวหวานไปกินได้อย่างเดียว เออมาข้าวหวานได้เลย ว่าขอเลยเดี๋ยวเลย ที่เบอร์ยังไง
จะอยากเรียนเถอะเว้ย กูที่ศูนย์
นี่ครับเบิ่งเอาครับมัน ซื้อไปเลี้ยงครับ นี่ซื้อไปเลี้ยง นี่ครับราคาแสนกว่าบาท นี่ครับควายแสนกว่าบาท อันนี้พันธุ์อย่างก็ครับเนี่ยฮะ
อะไรครับ
เนี่ย
นี่มูลาพ่อ
เออนี่ครับพันธุ์มูลาผสม ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
มูลาเป็นสิล่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
เจ็ดหมื่นห้าครับ
อืม มูลาผสมแล้วเจ็ดหมื่นห้าครับ
ต่อรองได้คือเขา
นี่ครับทั้งพ่อค้าผู้ออกมาขายแล้วก็ผู้ ซื้อครับ ผมก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะครับเซียนปลาขาวสวัสดีครับผม